สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Chiranan Chankaew ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมานำเสนอวิจัยที่มีชื่อว่าการจัดการความรู้เพื่อฝ่าวิกฤตการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยกระบวนการ พี ทู พี Learning ค่ะ งานวิจัยนี้นะคะอยู่ในบริบทของการจัดการความรู้ในสถานการณ์วิกฤต โดยเน้นที่การเรียนรู้แบบเพื่อนช่วยเพื่อน เพื่อจัดการกับการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยศึกษาที่ศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษก โดยงานวิจัยนี้นะคะใช้ทฤษฎีแบบผสมผสาน โดยอ้างอิงจาก เอส อี ซี ไอ Model ในการจัดการความรู้ พร้อมทั้งประยุกต์ใช้กระบวนการ พี ทู พี Learning อีกด้วยค่ะ งานวิจัยนี้นะคะนำ เอส อี ซี ไอ Model มาใช้ร่วมกับกระบวนการ พี ทู พี ค่ะ เพื่อจัดการความรู้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยมีการประยุกต์ใช้ในรูปแบบดังนี้ค่ะ หนึ่ง นะคะ Socialization ค่ะ กระบวนการนี้นะคะเน้นแลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างบุคคลผ่านการพูดคุยแชร์ประสบการณ์การทำงานนะคะ แล้วก็ สอง นะคะ Externalization นะคะ มีการใช้กระบวนการ พี ทู พี ในการรวบรวมข้อมูลและถอดบทเรียนจากประสบการณ์ของบุคลากรค่ะ แล้วก็จัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ที่สร้างจากข้อมูลจริงเพื่อเผยแพร่ความรู้ไปยังทีมอื่นค่ะ สาม นะคะ Combination จะทำการรวบรวมข้อมูลจากเอกสารและการประชุม พี ทู พี มาวิเคราะห์และจัดหมวดหมู่ จากนั้นสร้างระบบฐานข้อมูลความรู้ดิจิทัลที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ สี่ Internalization การนำความรู้ที่จัดเก็บไว้มาฝึกฝนและนำไปใช้งานจริงในสถานการณ์ที่เกี่ยวข้อง เช่น การฝึกอบรมบุคลากรเกี่ยวกับวิธีการรับมือของผู้ป่วยโควิด สิบเก้า หรือการจัดการทรัพยากรในสถานการณ์วิกฤตค่ะ โดยบทความนี้นะคะครอบคลุมทุกกระบวนการของ KNOWLEDGE MANAGEMENT ค่ะ แต่ให้ความสำคัญกับบางกระบวนการเป็นพิเศษ ได้แก่ หนึ่ง การแบ่งปันความรู้ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของงานวิจัยค่ะ โดยใช้กระบวนการ พี ทู พี เพื่อให้บุคลากรได้แลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ การมีปฏิสัมพันธ์แบบเพื่อนช่วยเพื่อน เพื่อช่วยลดช่องว่างระหว่างบุคคลค่ะ สอง การสร้างความรู้ใหม่ การดึง Tacit Knowledge จากบุคลากรในสถานการณ์วิกฤต เช่น ความรู้เกี่ยวกับการจัดการผู้ป่วยในภาวะเร่งด่วน สาม การนำความรู้ไปใช้ เน้นการใช้ความรู้ที่สร้างขึ้นในรูปแบบที่ใช้งานได้จริง เช่น การปรับปรุงแนวการดูแลผู้ป่วยในการเตรียมพื้นที่ สี่ การจัดเก็บความรู้ การจัดเก็บข้อมูลสำคัญในระบบฐานข้อมูลดิจิทัล ทำให้ง่ายต่อการค้นหาและนำไปใช้ในอนาคตค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ